สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาณาจักรของมาเชเต้ตำนานนานนะครับ ก็คลิปนี้จะพามาดูวิธีการทำอ่า เหล็กดูดนะครับสำหรับเวลาเราใช้ในเครื่องอ่า เราใช้งานพวกไขควงหรือว่าเราอยากทำเป็น ให้เหล็กมันมีแรงดูดนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ เวลาเราจะ ใช้งานเนี่ยบางทีมันหล่นลงไปเนี่ย เราจะดูดขึ้นมาก็ดูดไม่ได้นะครับ ก็ไอตัวนี้ มันมาจากอ่าร้านเขาก็มีดูดมาแล้วบางทีก็ ดูดไม่แรงมันเสื่อมนะครับ ก็มี อ่าส่วนไอ้เจ้าพวกนี้ ไม่มีแรงดูดเลยครับ ก็ไม่มีนะครับ สามตัวนี้มีแรงดูดครับจะพาไปดูวิธีการทำให้มันเป็นแม่เหล็กครับ ดูดที่ปลายเนี่ยครับ อ่า ขั้นตอนแรกก็คือต้องมีแบตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ ใช้วิธีการนี้นะครับ ก็สายไฟครับ สายไฟเอาเป็นสายไฟ เส้นแข็งก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นเส้นอ่อนก็ได้นะครับ เป็นฝอยๆรวมกันนะครับ แต่ผมใช้เส้นแข็งนะครับ ก็เริ่มเลยครับ ให้เราทำการ เอามาพันนะครับ พันที่หัวมันเนี่ยครับ หัวไขควงครับ พัน เนี่ยครับ ก็ให้เหลือประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ เอามาทำการจิ้มกับ ขั้วแบตนะครับทั้งสองอันนะครับ โดยที่เราจิ้มโดยประมาณนะครับ ไม่ต้องให้มันอ่า นานนะครับ ถ้านานแล้วมันจะเกิดอาการร้อน สายไฟละลายนะครับนี่ผมจะทำการก่อน จิ้มสัก ห้าวิสิบวิก็ได้ครับห้าวิ เพราะว่าถ้ามันช็อตกันแล้วมันจะเกิดความร้อนนะครับ ให้เราทำสักสองสามเที่ยวนะครับ อ่าครับ แล้วก็พักก่อนครับ เดี๋ยวมันจะร้อนเกินครับ แล้วก็ จิ้มใหม่ครับ อืมครับ แล้วก็พักก่อนครับ อีกสักรอบนึงครับ ให้มันเกิดขึ้นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นเหล็กดูดได้นะครับ เราใช้ในการ ทำให้เกิดการเป็น เหล็กเกิด แรงดึงดูดนะครับ อืม ครับแล้วก็มาลองเลยนะครับ คีย์ออกครับ นี่ครับ จากที่ไม่มีแรงดึงดูดเลยนะครับ แล้วก็มันกลายเป็นเหล็กดูดได้ครับ ถ้าเราอยากให้มันดูดแรงๆก็ทำไป สักอีกสักสองสามรอบครับ อ่า แล้ววิธีการนี้ก็ใช้ได้นานพอสมควรนะครับ ถ้ามันเกิดอาการเสื่อมแล้วก็ ทำใหม่อีกรอบนะครับ อันนี้ เดี๋ยวมาลองดูตัวนี้ครับ ไม่มีแรงดึงดูดนะครับ เอาใหม่ครับ อ่า คราวนี้เป็นตัวนี้นะครับ อ่าร้อน นี่ครับ นี่คือเข้าแล้วร้อนของจริงครับ อ่า ประมาณ สามสี่ วิเองนะครับ ร้อน พักก่อนสักหน่อยครับ ถ้าเราจิ้มแล้วไม่พักเลยมันเกิดอาการร้อนนะ มันช็อตกันแล้วมันก็จะไหม้เลยนะครับ ยังร้อนอยู่ครับ รอเย็นสักแป๊บนึงครับ อ่า ร้อน นี่ครับ โอ้ พอกันครับ อ่า แล้วเดี๋ยวมาทดสอบนะครับ เจ้าตัวนี้ ก่อนครับ มันร้อนมาก โอ้ นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับ ดูดครับ เกิดเป็นแรงดูดนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับวิธีการ ให้เป็นเหล็กดูดนะครับ ก็ใครอยากให้มันดูดเยอะๆ ไม่ว่ายังไงก็ทำซ้ำไปสักสามสี่เที่ยวเนี่ยครับ ถ้ามันไปเรื่อยนะครับ จะลองกับตัวเล็กก่อนนะครับ เล็กนี้ก่อน โอ้ ร้อนครับ สักแป๊บหนึ่ง พักก่อนสักแป๊บหนึ่งครับ เวลาเราใช้เนี่ยมันจะได้แบบ เกิดเราอยากจะดูดเหล็กไว้เวลาเราจะไปขันน็อตเนี่ยมันจะได้ดูดได้นะครับ บางทีมันไม่มีแรงดูดอะไรเงี้ยน็อตก็หล่นลงไปนะครับ ร้อนร้อน ครับก็มาลองครับ ทำได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นเหล็กอะไรนะครับ ก็คือ เราสร้างกระแสให้เป็นให้มันเกิด เป็นเหล็กดูดได้นะครับ ตัวนี้ก็พอได้ครับ แต่มันจะดูดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ต้องเพิ่มประสิทธิภาพมันอีกนะครับ ก็พอได้ครับ เวลาเราจะคันเนี่ยมันจะได้ไม่หล่นครับ โอเคครับ ก็ จบวิธีการ สร้าง เจ้าไขควงให้เป็นเหล็กดูดนะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ มาดูว่าผมจะมีอะไรมานำเสนอใหม่ๆนะครับ